ค่ะแล้วก็ในบทนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของเคล็ดลับการออกแบบ Content ให้โดนใจชาวโซเชียลนะคะโดยในบทนี้นะคะมุกได้รวบรวมนะคะสิ่งที่มุกเนี่ยส่งมอบให้ลูกค้านะคะจากประสบการณ์ออนไลน์ของมุกแล้วก็จากแบรนด์หรือธุรกิจที่เขาทำแล้วมุกก็ว่าดีน่าสนใจเนี่ยนำมาเล่าสู่กันฟังนะคะโดยรวบรวมเป็นสูตรสำเร็จมาไว้นะคะดังนั้นใครที่มาถึงบทนี้แล้วต้องการที่จะโพสต์อะไรบนโซเชียลมีเดียให้เกิดความนิยมให้เกิด engagement ที่สูงนะคะไม่ว่าจะโพสต์เกี่ยวกับตัวเองหรือว่าจะเป็นขายสินค้าและบริการนะคะก็สามารถเรียนรู้ไปด้วยกันได้ในบทนี้นะคะ โอเคค่ะเราคงเคยได้ยินคำว่า content is king นะคะซึ่งจริงๆแล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆหลายคนอาจจะเห็นว่าในยุคสมัยแบบนี้เนี่ยมีคอร์สต่างๆนะคะสอนยิงโฆษณาสอนกดปุ่มนั่นนี่นะคะเอาเข้าจริงๆแล้วนะคะปุ่มมันก็เป็นแค่ปุ่มนะคะหลายคนคลิกเป็นเหมือนกันโพสต์เป็นเหมือนกันยิงโฆษณาได้แต่ทำไมคนอื่นยิงแล้วขายได้ทำไมเรายิงแล้วขายไม่ได้สักทีนะคะจริงๆความต่างอันใหญ่หลวงอันนึงก็คือ Content หรือเนื้อหาที่อยู่ในนั้นนั่นเองนะคะจึงเป็นคำกล่าวของฝรั่งที่ว่า content is king นั่นเองค่ะไม่ว่าคุณจะเก่งแค่ไหนนะคะแต่ว่าถ้าคุณเล่าเรื่องสิ่งที่คุณเก่งความดีงามของสินค้าของคุณออกมาไม่ได้นะคะก็ไม่มีใครจดจำคุณบนโลกออนไลน์ได้ค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะบนโลกออนไลน์ที่ข้อมูลทุกอย่างนะคะเยอะเต็มไปหมดนะคะข่าวใหม่ๆข่าวดราม่าอะไรก็ตามเข้ามาพุ่งพร้อมที่จะแย่งความสนใจจากคนที่เล่นอินเทอร์เน็ตตลอดเวลาดังนั้นนะคะอยากที่จะทำ Content ให้ดีค่ะเราก็ต้องเข้าใจมนุษย์หรือว่าคนที่จะมาเห็นเนื้อหาของเราก่อนนะคะจึงเป็นที่มาของการเข้าใจจิตวิทยาเบื้องต้นบนโลกโซเชียลมีเดียค่ะอย่างแรกนะคะก็อยากจะชวนมาดูความเหมือนหรือความแตกต่างว่า traditional เนี่ยก็คือฝั่งซ้ายมือเนี่ยตัวนี้ก็คือหมายถึงสื่อในโลกออฟไลน์นะคะเช่นบนบิลบอร์ดโฆษณาในโบชัวนิตยสารนะคะจะเห็นได้ว่าทางฝั่งซ้ายมือหรือฝั่ง traditional เนี่ยเขาก็จะเป็นภาพที่ตั้งใจถ่ายนะใช้สตูดิโอดีๆทำภาพเก๋ๆเลยแล้วก็ให้ข้อมูลแน่นเอียดเรียกได้ว่าแพงนะกว่าจะได้งานชิ้นนี้มาแต่ว่าสินค้าแบรนด์เดียวกันแต่ว่าพอไปโพสต์บนโซเชียลมีเดียเนี่ยนะคะก็จะเห็นได้ว่าไม่ต้องใช้ความซับซ้อนยุ่งยากเท่ากับฝั่ง traditional นะจ้างอินฟลูเอนเซอร์มา1คนนะคะแล้วก็ที่เหลือก็เป็นโจทย์ให้อินฟลูเอนเซอร์เนี่ยออกแบบใส่ฟอนต์ใส่อะไรเนี่ยไม่ต้องแคร์แบรนด์ CI เลยนะคะแล้วก็จะเห็นได้ว่าโพสต์เนี่ยก็จะไปในหลายที่มากนะคะเช่นจะมีบน YouTube นะคะหรือว่าใน Facebook ต่างๆโดยที่อินฟลูเอนเซอร์หรือว่าเจ้าของเพจเนี่ยทำการสามารถถ่ายเน้นความรวดเร็วพร้อมลงนะคะพร้อมอัพได้เลยต่างกับสื่อฝั่ง traditional ที่ใช้เวลาในการประดิษฐ์เรียกว่างาน craft เนี่ยกว่าจะได้ชิ้นงานออกมาอันนึงเนี่ยนานกว่านะคะในฝั่ง traditional นะคะถ้าเกิดเป็นภาพเคลื่อนไหวบ้างล่ะจริงๆเนี่ยในตัวอย่างนะคะอาจจะไม่ได้เห็นภาพเคลื่อนไหวแต่อยากให้ลองนึกดูถึงเวลาเราเปิดทีวีโฆษณาในทีวีเป็นยังไงคะ ก็ เขาเรียกว่าน่าเบื่อใช่ไหมแล้วก็ยืดยาวนะประมาณ 30 วิถึง 1 นาทีอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ดูเหมือนไม่ค่อยเกี่ยวอะไรกับตัวเราสักเท่าไหร่ เมื่อเปรียบเทียบกับโฆษณากลุ่มภาพเคลื่อนไหวในโซเชียลมีเดียนะคะก็เป็นคลิปวิดีโอเหมือนกันแล้วก็จริงๆดูงาน production ก็ได้ก็คือใช้สตูดิโอถ่ายแล้วแหละแต่คือการจัดแสงหรือการอะไรก็อาจจะไม่ได้เนียบเท่ากับฝั่ง traditional แล้วก็คนที่มาเป็นตัวแสดงหรือตัวถือสินค้าหรือนำเสนอบริการเนี่ยก็อาจจะเป็นใครก็ตามที่เป็นใครก็ได้อาชีพไหนก็ได้นะคะเหมือนอย่างในตัวอย่างเนี่ยก็จะเป็นคู่จิ้นอย่างเงี้ยนะคะก็สำหรับโพสต์ลงใน Twitter นะซึ่งเป็นแพลตฟอร์มที่วัยรุ่นเล่นกันเยอะแล้วก็คู่จิ้นเนี่ยจะเป็นภาพของ ผู้ชายสองคนกุ๊กกิ๊กกันอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จับมาเป็นพรีเซนเตอร์สินค้าโดยการให้เล่นเกมสนุกสนุกนะคะแล้วก็แอบ tie-in สินค้าเข้าไปโดยที่ไม่ต้องพูดถึงสินค้ามากเหมือนยัดเยียดมากเหมือนกับภาพเคลื่อนไหวฝั่ง traditional นะคะหรือโฆษณาแบบเดิมนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่าเนื้อหาเนี่ยมันต่างกันอย่างสิ้นเชิงโดยโซเชียลมีเดียภาพเคลื่อนไหวเขาก็จะเน้นกับกลุ่มก้อนหรือตัวตนของผู้ติดตามเป็นหลักนะคะเรียกได้ว่าเอาใจกลุ่มผู้ติดตามมากกว่าเอาใจเจ้าของแบรนด์นั่นเองมาอยู่ที่อุตสาหกรรมอีกอันที่น่าสนใจค่ะก็คือฝั่งอสังหาริมทรัพย์เนาะฝั่ง traditional เนาะก็เราจะเห็นกันจะเป็นโฆษณาในหนังสือพิมพ์หรือว่าในหนังสือแมกกาซีนเกี่ยวกับการขายบ้านขายคอนโดนะคะก็มาถึงมีภาพมีราคาแล้วก็บอกทำเลจบใช่ไหมที่เราเห็นตามบิลบอร์ดใช่ไหมคะนี่คือขายบ้านแบบสมัยก่อนแต่พอโซเชียลมีเดียเป็นยังไงคะต้องพาลงไปรีวิวนี่ในตัวอย่างก็คือดีจริงอย่างคำโฆษณาไหม พาชมบ้าน2ทำเลนะราชพฤกษ์ vs กับนิมิตใหม่อย่างเงี้ยคือมีความชวนคุยพาไปดูนะคะมีความรีวิวมีการเพื่อนเล่าให้เพื่อนฟังคนใกล้ตัวเล่าสู่กันฟังต่างจากแบบแรกที่มันเหมือนสื่อสารทางเดียวอะประกาศออกไปทางเดียวไม่ชวนคนอ่านอะคุยกลับมาตรงนี้ก็เป็นความแตกต่างอันนึงนะคะถึงคุณไม่ได้ขายบ้านเนี่ยคุณก็สามารถนำไปใช้ได้นะก็คือเวลาพูดหรือสื่อสารอะไรเนี่ยพยายามอย่าสื่อสารทางเดียวแต่ว่าให้สื่อสารเหมือนเพื่อนเล่าสู่กันฟังนะคะชวนคุยขอความเห็นนะคะหรือแชร์ด้วยภาษาที่เข้าใจง่ายนะคะเคล็ดลับนะคะของการทำ Content บนโซเชียลมีเดียง่ายมากๆจริงๆมุกบอกว่าง่ายแต่เชื่อไหมว่าหลายคนทำไม่ได้สิ่งนั้นก็คือการหยุดความสนใจคนให้ได้ภายใน 3 วินาทีแรกนะคะซึ่งถ้าคุณสามารถหยุดนิ้วโป้งเนี่ยก็คือมือที่เขาเลื่อนสไลด์มือถือเนี่ยให้หยุดดูได้เนี่ยคุณก็จะสามารถหยุดความสนใจและนำไปสู่การปิดการขายได้เป็น step ถัดไปนะคะก็จะมีเกมมาให้เล่นกันค่ะเกมนี้นะคะชื่อว่าเกมหยุดนิ้วโป้งนะคะเรียกได้ว่าถ้าคุณที่ดูอยู่นะคะถูกใจภาพไหนนะคะอาจจะชูขึ้นมาให้ตัวเองนะคะไม่ต้องชูสูงเดี๋ยวคนข้างๆเรานึกว่าเราเป็นอะไรเนาะถ้าเราเห็นภาพที่จะปรากฏตรงหน้าดังต่อไปนี้ภาพไหนที่คิดว่าชอบนะคะให้ชูนิ้วโป้งไว้ในใจว่าฉันชอบโอเคเปรียบเทียบกัน ภาพแรกนะคะ ก็เป็นร้านจากอาหารฟาสต์ฟู้ดนะขายไก่ทอดขายอะไรเหมือนกันนะคะ ภาพนี้ชอบไม่ชอบนะคะ ให้เวลา 2 วิชอบไหม 1 2 ไม่รู้นะท่านเก็บไว้ในใจ เปรียบเทียบกันกับอีกภาพหนึ่งขายไก่ทอดเหมือนกันนะคะแล้วก็อยากให้ลองดูว่าคุณชอบภาพนี้หรือเปล่านะคะวิงแซบวาเลนไทน์แซบ แล้วก็มีหัวใจต่างๆนานาชอบภาพนี้ไหมดังนั้น 2 ภาพนี้เก็บคะแนนไว้ในใจค่ะ ฝั่งซ้ายหรือขวาภาพไหนเป็นภาพที่ท่านน่าจะกดไลค์ให้มากกว่ากัน ซึ่งจากสถิติที่มุกไปเปิดคอร์สมาเนาะตามที่ต่างๆ ตอนนั้นยังไม่โควิด มันเลยไม่ต้องออนไลน์ ก็เลยเห็นคนชูนิ้วโป้ง ปรากฏว่าคนในห้องนะคะ ก็จะชูนิ้วโป้งให้กับภาพของแบรนด์นี้มากกว่านะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยปริศนานะคะได้คลี่คลายแล้วว่าทำไมคนถึงกดไลค์มากกว่าค่ะ คือเขาบอกว่าสิ่งที่ขายเนี่ยแม้จะเป็นฟาสต์ฟู้ดเหมือนกันนะคะ แต่ว่ามีการเล่าเรื่องที่ต่างกันค่ะ ก็คือกล่าวคือตัวนี้นะคะ มันจะมีความเป็นมนุษย์มากกว่า เอาง่ายๆก็คือมีคนอยู่ในภาพนั่นแหละ เทียบกับภาพแรกที่มันไม่มีนะคะ ส่วนอีกเหตุผลหนึ่งก็คือมันสามารถสื่ออารมณ์บางอย่างออกมาได้นะคะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือมันเหมือนภาพที่แบบเหมือนเพื่อนเราจะโพสต์ใน Instagram หรือว่าเหมือนคนทั่วไปที่เขาไปกินอาหารแล้วอัปโหลดขึ้นมาเนี่ย ตัวนี้เนี่ยมันก็จะทำให้เหมือนคนเล่นโซเชียลมีเดียหยุดความสนใจเขาได้ดีกว่า ต่างจากอะไรที่แบรนด์โพสต์ที่มันมีความแบบแบรนด์จ๋าๆเลยนะทำภาพกราฟิกแข็งๆอะไรเต็มไปหมดนะคะ ตัวนี้ก็เป็นความแตกต่าง โอเค ท่านน่าจะรู้กติกาแล้วเนาะหลังจากผ่านไปภาพชุดแรกนะคะ ภาพชุดต่อไปค่ะ ท่านชอบภาพนี้หรือไม่นะคะ ถ้าคิดก็ถ้าชอบก็กดไลค์หรือว่าชูนิ้วโป้งไว้ในใจได้นะคะ 1 2 ชอบไหมชอบไม่ชอบบางคนชอบรถหรูไงอาจจะกดไลค์แต่มาดูภาพที่ 2 กันภาพที่2นะคะก็เป็นรถหรูเหมือนกัน รถคันนี้จอดไว้นิ่งๆด้วย มาถึงขั้นนี้เนี่ยหลายคนที่มีไหวพริบก็น่าจะรู้แล้วว่ามุกมักจะเอาภาพเด็ดๆที่กดไลค์เรียกยอดไลค์ได้มากกว่านะคะ อยู่ที่ภาพที่ 2 ใช่ไหมคะ ฝั่งขวามือเนาะก็เป็นว่าภาพที่ 2 นะคะ ตัวนี้เนี่ยเกิด engagement ทางออนไลน์สูงกว่าค่ะ คือถ้าเกิดว่าให้สรุป ที่มานะคะว่าทำไมคนถึงไลค์มากกว่านะคะเขาบอกว่าแม้สิ่งที่ขายเนี่ยจะเป็นรถหรูเหมือนกัน แต่ว่าการเล่าเรื่องในภาพเหมือนกันหรือต่างกันนะต่างกันอีกแล้วนะคะ คือถึงแม้ว่าภาพนี้เนี่ยจะไม่มีคนเหมือนกับภาพแรก แต่ท่านเห็นไหมว่าภาพนี้เองก็สามารถให้ความรู้สึกหรือมีความเป็นบุคลิกบางอย่างของคนออกมาทางภาพได้นะคะ อันที่สองเนี่ยถึงแม้ว่ามันไม่มีคำพูดใด ๆ แต่มันก็แอบมีลักษณะชวนคุยเหมือนกันใช่ไหมคะ ประมาณว่าคุณน่ะเป็นรถคันไหน คุณน่ะจะเลือกอะไรถูกไหมมันมีการชวนคุย อีกอันนึงก็คือมันมีความอะไรคะขี้เล่น มีการเข้าถึงได้ง่ายกว่านะคะ แล้วก็ทำให้คนที่เห็นภาพนี้รู้สึกแบรนด์นี้เป็นกันเองมากขึ้น แทนที่จะเป็นภาพคนใส่สูทตลอดเวลาไปรับลูกที่โรงเรียนนานาชาติตลอดเวลาเนี่ยแบรนด์นี้ก็ทำได้ดีนะคะทำให้เกิดความเป็นกันเอง โดยการแต่งภาพง่ายๆเท่านั้นเองนะคะ ไปที่ภาพชุดต่อไปกันค่ะ ภาพนี้นะคะเอาจากสินค้าชนิดเดียวกันนะคะ เมื่อเทียบกันนะคะ จะเห็นได้ว่า ภาพทางด้านซ้ายมือถ้าท่านนำไปโพสต์บนโซเชียลมีเดียคนก็กดไลค์งั้นๆค่ะ ก็หยุดดูบ้างไม่ดูบ้าง แต่ถ้าเกิดว่าลองเปลี่ยนฉาก ขวดนะขวดเดิม แต่เปลี่ยนคนถือเปลี่ยนฉาก ไม่ต้องทำภาพเยอะด้วย ในภาพฝั่งขวามือเนี่ยก็จะได้รับการกดไลค์กดแชร์รวมถึงคอมเมนต์เยอะกว่าแน่นอนนะคะ มาถึงเหตุผลตรงนี้ก็ ถ้าท่านตั้งใจฟังก็จะรู้ว่ามันมีอะไรคะ 1. มีคนอยู่ในภาพนะ มันแสดงอารมณ์อะไรบางอย่างออกมา แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะคะ ก็ทำให้คนรู้สึกสงสัยหรือก็เอะใจเหมือนกันว่าเอ๊ะคนนี้เขาจะมาถืออะไร เขาจะมาคุยอะไรกับเรา เขาจะบอกอะไรเรานะ ก็ผ่านภาพนี้นะ ในขณะที่ภาพแรกทำไม่ได้ อันที่2นะคะก็คือภาพนี้มีลักษณะชวนคุยเหมือนกัน มีความขี้เล่นเหมือนกันด้วยนะ ดังนั้นโซเชียลนะคะ จึงขอเน้นย้ำความเป็นกันเองเลย แล้วก็หลายคนตีความคำว่าเป็นกันเองเนี่ยผิดนะ บางคนนะพอบอกเป็นกันเอง ใช้ภาษาสกอยเลยหรือวิบัติไปเลย ซึ่งไม่ใช่ความเป็นกันเองของคนมีได้ในหลายระดับ แต่เราจะต้องมองว่าเหมือนทุกคนที่มาติดตามเราอะเหมือนเพื่อนเราเหมือนคนระดับเดียวกับเรา เราพูดภาษาเราเนี่ยแหละ ไม่ต้องพยายามเป็นคนอื่นนะแต่ว่าเป็นมนุษย์เป็นเราเนี่ยแหละดีที่สุดนะคะ ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้หลายๆคนที่ขายออนไลน์ก็น่าจะอินมากขึ้น ก็คือขายเสื้อผ้าเนี่ยแหละนะคะ แล้วก็มุกเลือกเอาภาพ2ภาพที่ skill การแต่ง Photoshop ใกล้เคียงกันมาด้วยนะคะ แบรนด์แรกก็คือขายสูทเหมือนกันนะคะ ก็เซลล์ด้วยนะคะ 3,499 บาทนะคะก็อีกแบรนด์หนึ่งนะคะ ไม่ลงราคาด้วย แต่ว่าขอโทษคนคอมเมนต์เนี่ยประมาณ600 กว่าคอมเมนต์แล้วก็แชร์เนี่ย800 กว่าแชร์ โดยที่ไม่ยิงโฆษณาเลยนะคะสิ่งที่เขาทำเนี่ยแค่เอาสูทมากางไว้4ตัว แล้วเขาก็ถามว่าสูทแบบไหนใส่แล้วผอมอ๋อ แล้วก็ คนเม้นถล่มทลาย และนำไปเกิดการซื้อในอนาคตไปอีกนะคะ มาถึงขั้นนี้แล้วนะคะ หลายคนก็น่าจะรู้แล้วแหละว่าโพสต์ที่ดีเนี่ยคนมีลักษณะยังไงคะชวนคุยนะ มีความขี้เล่นหรือมีการทำให้เขาเรียกว่าคนมามีส่วนร่วมเยอะๆ เพราะว่านี่คือจุดประสงค์การเกิดขึ้นมาของโซเชียลมีเดีย ดังนั้นถึงคุณไม่มีนางแบบ แต่คุณสามารถนำจับตัวสินค้าหรือบริการของคุณมาเล่าเรื่องในลักษณะชวนคุยหรือเล่นเกมหรือทำกิจกรรมได้ ตัวนี้ย่อมสร้าง engagement หรือว่าสร้างปฏิสัมพันธ์ทางออนไลน์ได้ดีเยี่ยมที่สุดค่ะ ก็คือเรียกได้ว่าทำตามสิ่งที่ Facebook ชอบ พยายามอย่าทำอะไรผิดกฎแค่นั้นเอง <laughs> ง่ายมากนะคะ ก็คืออย่างตัวนี้เนี่ยมันทำให้รู้สึกสงสัยค่ะ อยากคลิกมาดูรูปต่อ แล้วก็อยากคอมเมนต์ว่าจริงๆคำตอบคืออะไรกันแน่นะคะ แล้วก็ทำให้บางคนอาจจะไม่สงสัยแต่บางคนเหมือนเกิดการท้า <laughs> พอท้าปุ๊บมันยอมไม่ได้มันต้องตอบอย่างเงี้ยบางคนนะ หรือบางคนก็ทำให้รู้สึกสนใจ เพราะว่าอย่างบางคนอาจจะมีปัญหาเรื่องรูปร่างนะคะ เขาก็อาจจะมองว่า สูทแบบไหนที่มาช่วยแก้ปัญหาทางรูปร่างของเขาได้ แล้วก็นำไปเกิดการซื้อในอนาคต อย่างตัวอย่างภาพนี้นะคะ หลังจากที่เขาได้เฉลยแล้วเนี่ยเขาก็ได้มี tie-in ว่าจริงๆแล้วอ่ะสูททุกแบบก็เหมาะสำหรับผู้หญิงหุ่นแต่ละแบบต่างกัน ถ้าท่านอยากรู้ว่าท่านเหมาะกับแบบไหนก็ให้ inbox มา เพื่อที่เราจะได้ช่วยวิเคราะห์ให้ว่าสูทแบบไหนกขคงเนี่ยเหมาะกับคุณ โอ้โห โพสต์นี้ปังมากๆนะคะ ดังนั้นนะคะ รูปภาพตัวอย่างทุกภาพอาจจะดูแล้วคล้ายของคนละอย่างนะคะ ดูไม่น่าเกี่ยวข้องกันแต่จริงๆแล้วนะคะ ทุกอันที่ได้ผลดีเนี่ยมุกก็สรุปจุดร่วมนะคะ ออกมาให้ 3 จุดด้วยกันนะคะ ดังนั้น 3 ข้อนี้นะคะ จึงสำคัญมากๆนะคะ อยากให้จำเอาไว้ให้ขึ้นใจนะคะ อย่างจุดแรกค่ะ โพสต์เรานะคะ ถ้ามีเรื่องของความไม่คุ้นชินนะคะ สิ่งนั้นย่อมเรียกยอดไลค์ยอดแชร์หรือการคอมเมนต์ปฏิสัมพันธ์ได้นะคะ เขาบอกว่าภาพหรือข้อความค่ะที่พบเห็นได้ไม่บ่อยในชีวิตประจำวันนะคะ ย่อมเรียกความสนใจได้ดีนะคะ กว่าสิ่งที่เจ้าตัวเห็นบ่อยๆ ซึ่งหลักง่ายๆในการทำ Content ให้โดดเด่นก็คืออย่างเช่นการใช้สีเลย เราใช้สีให้มันฉูดฉาดพุ่งขึ้นมาเลย เพราะว่ามันเป็นสีที่คนเล่นเน็ตไม่ค่อยได้เห็นในชีวิตประจำวัน มุกเองเคยทำ test ค่ะยิงโฆษณาภาพเหมือนกันเดะแต่เปลี่ยนสี background สีม่วงแป่นนะ <laughs> คนกดคลิกเยอะกว่าก็มีค่ะ หรือว่าถ้าไม่เป็นเรื่องของการใช้สีก็เป็นเรื่องของจำนวนนะคะ ปั๊มอะไรสักอย่างออกมาวางกอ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 งกันเยอะๆ อย่างบางคนก็ชอบโพสต์อะไรนะ กองไปรษณีย์ใช่ไหมกล่องสินค้านะคะ ที่กองไปถึงหลังคาอะไรอย่างเงี้ย คือมันเป็นภาพที่เห็นได้ไม่บ่อยในชีวิตประจำวัน หรือว่าอย่างบางเพจคือเพจชาวบ้านชาวบ้านหน่อยก็เอา Photoshop สัตว์ประหลาดมาอย่างเงี้ยเราบอกสาธุ 99 เราจะโชคดี อันนี้ก็เป็นที่มาว่าทำไมความไม่คุ้นชินนะคะ จึงเรียกยอด engagement จากชาวโซเชียลได้ดีนะคะ ส่วนข้อที่2นะคะ จุดร่วมข้อที่ 2 ก็คือโดนสะกิดให้คิดค่ะโดนสะกิดให้คิดก็คือจริงๆธรรมชาติมนุษย์เนี่ยมันจะมีความขี้สงสัยอยู่ในตัวนะคะ คือถึงแม้ว่าเราจะไม่รู้จักกันมาก่อนก็ตาม สมมติเวลาเราเดินสวนกับใครแล้วเห็นคนนั้นท่าทางแปลกๆเราก็แบบเอ๊ะคนนั้นเขาเป็นอะไรของเขาใช่ไหมในทางโซเชียลก็เหมือนกัน เวลาเจอโพสต์หัวข้อหรือรูปภาพอะไรที่เห็นแล้ว เอ๊ะ สิ่งนี้มันใช่ปะนะ ไม่แน่ใจเนี่ยโดนสะกิดให้คิดเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าต้องตอบนะคะ ตัวอย่าง Content ที่ได้ผลดีก็พวก quiz นั่นแหละ คุณเป็นใครในจักรวาลมาเวลอย่างเงี้ยสมมติเราจะรู้สึกว่าถามว่ามีประโยชน์กับชีวิตไหมก็ไม่มีแต่คือก็อยากรู้อย่างเงี้ยนะคะ ก็เป็นโพสต์อันนึงที่ทำให้คนอ่านเนี่ยคิดแล้วก็สงสัยเกี่ยวกับสิ่งนั้นสิ่งนี้รวมถึงเกี่ยวกับตัวเองด้วย ก็ตัวอย่างการนำไปใช้ก็เช่นโพสต์ที่เป็นคำถาม หรือว่าโพสต์ที่ตั้งประเด็นสนทนากันนะคะ ให้มาถกกัน หรือยกตัวอย่างสถานการณ์ที่ชวนให้คิดขึ้นมานะคะทำให้ Content นั้นๆเนี่ยได้รับความนิยมไปอย่างไม่ยากเย็นเลยนะคะ ตัวสุดท้ายค่ะ ตัวนี้นะคะ จุดร่วมของ Content ที่ดีตัวหนึ่งก็คือความเป็นพวกเดียวกันค่ะ ความเป็นพวกเดียวกันเนี่ยก็คือเอาจากหลักจิตวิทยาของมนุษย์เลยที่ว่ามนุษย์เนี่ยเป็นสัตว์สังคมนะคะ ซึ่งการอยู่เป็นสังคมส่วนใหญ่ จริงๆ หลายคนบอกว่าไม่จริงฉันเป็น introvert หรือเปล่าฉันไม่ชอบเข้าสังคม เชื่อไหมว่า introvert เองเนี่ยเขาก็มีสังคมของเขา เขาก็บางคนเล่นเกมออนไลน์ บางคนมี community ของตัวเอง นั่นก็คือสังคมชนิดหนึ่งเนาะ เอาเป็นว่ามนุษย์กับสังคมเนี่ยมีความผูกพันกันอย่างเหนียวแน่นนะคะ คือการอยู่เป็นสังคมเนี่ยช่วยให้รอดในการใช้ชีวิตทางใดทางหนึ่งนะคะ ซึ่งการทำ Content ให้เป็นลักษณะของ social proof หรือประมาณว่าคนนั้นก็ใช้ คนนี้ก็ใช้ เพื่อนเธอก็ใช้ คนที่เธอชอบก็ใช้อย่างเงี้ย อันนี้เขาเรียก social proof หรือว่า testimonial ก็คือมันมีคนมา test ให้เราแล้วนะ ใช้ได้ปลอดภัย หรือว่าใช้แล้วเจ๋งมากอย่างเงี้ย คือเห็นคนอื่นๆใช้นะคะ ก็จะช่วยสร้างความรู้สึกปลอดภัยเป็นกันเอง มีความเป็นพวกพ้อง เพราะว่ามีคนชอบอะไรเหมือนๆกันก็มี หรือบางคนรู้สึกปลอดภัยเพราะมีคนลองให้แล้ว ไอ้พวกอย่างตะกี้ก็ตามเนี่ย พาไปรีวิวบ้านอย่างเงี้ย มีตรงไหนร้าวหรือเปล่า เอ้ย เรารู้สึกปลอดภัยไง มีคนรีวิวไว้ให้เราแล้ว อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ก็เป็นเขาเรียกว่าสูตรสำเร็จของการทำ Content ให้ดีนะคะ โดยที่หัวข้อหลักของเราในวันนี้ ก็ต้องบอกว่าแพลตฟอร์มออนไลน์เนี่ยมีมากมายนะ แต่ว่าในวันนี้จะขอเน้นที่ตัว Facebook ก่อนเลย เพราะว่า Facebook เนี่ยเป็นการเริ่มต้นที่ก้าวกระโดดได้เร็วที่สุดนะคะ ถ้าดูจากสถิติแล้วเนี่ยจะเห็นได้ว่าทุกแพลตฟอร์มโซเชียลเนี่ย Facebook มาอันดับหนึ่งในแง่ของผู้ใช้ที่มีมากที่สุด แล้วก็ในเรื่องของการประสบความสำเร็จในการทำแคมเปญออนไลน์ ก็จะเกิดที่ Facebook เนี่ยค่อนข้างมากที่สุดนะคะ ก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมเราถึงต้องมาเรียนเรื่องของการทำ Content บน Facebook กัน แล้วก็เอา Content เนี้ยไปยิงโฆษณาอย่างไร ซึ่งเดี๋ยวเราจะได้เจอกันในคลิปต่อๆไปเนาะก็ถ้าเป็นในส่วนของ Facebook ค่ะ นอกเหนือจาก 3 องค์ประกอบที่เราได้พูดกันไปแล้วนะคะ ถ้าเป็น Facebook สามารถเจาะจงได้ลงไปอีกค่ะว่าเป็นไปได้นะ พยายามใช้ภาพเคลื่อนไหวนะคะ เพราะว่าภาพเคลื่อนไหวเนี่ยหนึ่งเลยอัลกอริทึมมันชอบ คือโพสต์แล้วเนี่ยมันถูกมองเห็นได้ง่ายกว่าภาพนิ่งนะ อันนี้โปรแกรมเขาตั้งไว้อย่างนั้น อันที่2ค่ะ พยายามใช้สีสันสดใส เอาง่ายๆ เพราะว่า Facebook เนี่ยเขาเรียกว่าพื้นหลังมันเป็นสีขาวอยู่แล้ว เราไปโพสต์อะไรจืดๆอีกมันจะไม่ค่อยกระแทกตานะคะ อีกอันนึงก็คือแชร์สิ่งที่บ่งบอกความเป็นตัวเองค่ะโซเชียลมีเดียหลายๆ อันรวมถึง Facebook เนี่ยมันเกิดมาเพื่อสนองอีโก้ของผู้เล่น ก็คือฉันได้แสดงความเป็นตัวของตัวเอง ดังนั้นเนี่ยเวลาแบรนด์หรือ product อะไรก็ตามนะคะ ที่มีการโพสต์ Content ว่าประมาณว่าได้แสดงความเป็นตัวเองอย่างเงี้ยชวนกันไปตั้งแคมป์สำหรับคนที่มีหัวใจรักการผจญภัยนี่สมมติ ก็จะทำให้รู้สึกว่าเอ้ยคนนั้นอยากแชร์ เพราะเรายิ่งแชร์อะไร cool ๆเท่ๆ หรืออะไรบางอย่างที่สะท้อนกับตัวเขาเองเนี่ย คนก็จะยิ่งแชร์มากขึ้นนะคะ แล้วก็ขออีกอันนึงก็คือ Facebook จะชอบสิ่งที่หยุดความสนใจได้ภายใน 3 วินะคะ ซึ่ง 3 วิเนี่ย จริงๆมันอาจจะไม่ถึง 3 วิด้วยซ้ำแต่เอาเป็นว่า 3 วิ เพราะว่าอะไร เพราะมือถือของเราเนี่ยนิ้วโป้งเราสไลด์เร็วมากนะคะ คือมันต้องเห็น 3 วิเรา get เลยว่าสิ่งนี้คืออะไรอ่ะ บางคนนะถ้าเป็นคลิปสมัยก่อนนะ กว่าจะเข้าเรื่องต้องมีอะไรคะ มีสนับสนุนโดย มีนู่นมีนี่แสดงนำโดยอะไร แต่คลิปสมัยนี้ก็คือเอาตัวไฮไลท์นั่นแหละ มาไว้ 3 วิแรกเลย เพื่อดึงความสนใจให้คนดูต่อจนจบนะคะ ก็เรียกได้ว่านี่คือหัวใจสำคัญเลยของการทำ Content บนโซเชียลนะคะ ในคลิปต่อไปค่ะก็จะได้ลงลึกไปอีกนะคะ ว่าเราจะมี 10 วิธีนะคะ ที่พร้อมใช้งานได้เลยสำหรับคนที่คิดอะไรไม่ออกว่าจะต้องเริ่มทำแคมเปญอะไรสักอย่างบนโซเชียลแล้วเชิงปฏิบัติค่ะ เราพบกันในคลิปต่อไปค่ะ